ตอนนี้นะคะหนึ่งปีหกเดือนนะคะ ตอนนี้นะคะ ใบครึ้มเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาจัดการต้นนี้กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเห็นไหมคะว่าต้นเนี่ยมันก็จะทึบนะคะ เพราะว่าใบมันก็ค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกกิ่งนะคะ ว่ากิ่งไหนที่เราจะตัดออกนะคะ กิ่งไหนที่เราจะเก็บนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่างกิ่งนี้นะคะ กับกิ่งนี้นะคะ ระยะมันชิดเกินไปแล้วก็กิ่งนี้ค่อนข้างจะเล็กและไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะเลือกเอากิ่งนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเป็นกิ่งที่ใหญ่กว่าสมบูรณ์กว่านะคะ นี่นะคะ นี่มันเล็กนะคะ แล้วก็ระยะ ระยะมันก็ไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็หนีบนะคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยกิ่งตรงนี้ใหญ่กว่า ตรงนี้เล็ก อ่า คีบออกเลยนะคะ นี่ก็หนีบออกนะคะ อย่างกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะคะ สังเกตดูว่ากิ่งนี้จะมีความสมบูรณ์มากกว่านะคะ กิ่งนี้จะเล็กนะคะ จัดการเลยค่ะ นี่นะคะ การตัดแต่งนะคะ เราก็จะดูระยะนะคะ ระยะของกิ่งล่างกิ่งบนนะคะ ระยะสำหรับที่มันจะแขวนลูกในอนาคตนะคะ ดูว่าให้มันมีความเหมาะสมนะคะ พอดีนะคะ แต่ละกิ่งนะคะ กิ่งนี้กับกิ่งด้านบนนะคะ ตรงโคนกิ่งตรงนี้มีกิ่งแขนงออกมา แล้วก็จะคีบออกนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ทึบมากนะคะ หนีบเลยค่ะด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกิ่งแขนงนะ แล้วก็ตัดสลับนะคะ แบบว่าเว้น เว้นระยะนะคะ กิ่งนี้ก็จะเริ่มแบบใหญ่ขึ้นกว่าครั้งก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่โดนแย่งอาหารเนาะ ได้รับอาหารเต็มที่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ กิ่งมันก็ชิดนะคะ แล้วก็เว้นนะคะ เว้นช่องไฟนะคะ เพื่อให้แสงเข้านะคะตอนนี้นะคะ ใบมันก็เยอะค่อนข้างจะเยอะนะคะ คีบค่ะ เลือกนะคะ นี่นะคะ ให้เขามีช่องไฟหน่อย กิ่งนี้กับกิ่งนี้นะคะ ระยะห่างกันแค่ฝ่ามือเดียว ฝ่ามือกว่าๆนะคะ แล้วก็จะเลือกที่จะเก็บกิ่งนี้ไว้นะคะ แล้วเอากิ่งนี้ออกนะคะ นะคะ ระยะตรงนี้กับตรงนี้มันก็จะ โล่งขึ้นแล้วค่ะ จะไม่เบียดกันเนาะกิ่งก็จะไม่เบียดกันไม่ซ้อนกัน อย่างกิ่งนี้นะคะ กิ่งบนแข็งแรงกว่าใหญ่กว่า ตัวนี้เล็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยสมมติในอนาคตกิ่งนี้มันแขวนลูกนะคะ มันก็จะมาชนกิ่งนี้นะคะ เราก็เลือกเอาเก็บกิ่งนี้ไว้ จัดการกิ่งนี้เลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ คราวนี้มันก็จะ โล่งขึ้นแล้วค่ะ เวลามันมีลูกนะคะ กิ่งนี้มันมีลูกนะ มันก็จะไม่ ไม่เจอกับกิ่งด้านล่างแล้ว มันก็จะโปร่งโล่งขึ้นแล้วค่ะ อย่างกิ่งนี้นะคะ จะสังเกตว่ามีจะมีแบบแขนงเล็กๆออกมาแบบนี้นะคะ ที่เป็นกิ่งแขนงกิ่งข้างนะคะ แล้วก็เอาออกเลยค่ะ นี่นะคะ กิ่งมันก็จะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เว้นระยะ อย่างกิ่งที่มัน มันดิ่งลงแบบนี้นะคะ มันงอลงแบบนี้หนีบเลยค่ะ มันก็ รับแสงได้ไม่เต็มที่นะคะ กิ่งนี้กับกิ่งนี้นะคะ เราจะเลือกเก็บกิ่งนี้ไว้ เพราะว่ากิ่งนี้นะคะ ระยะห่างจากกิ่งด้านล่างนะคะ พอดีเลยนะคะ แต่ส่วนระหว่างกิ่งกับกิ่งด้านบนเนี่ยมันชิดกันนะคะ แล้วก็เอากิ่งนี้ออก นะคะ ต้นนี้นะคะ มีกิ่งแขนงเล็กๆออกมาแบบนี้ หนีบทิ้งเลยค่ะ ไม่เปลืองปุ๋ยนะคะ ไม่ต้องแย่งอาหารกัน กิ่งนี้ กิ่งนี้ เห็นความแตกต่างไหมคะ เนี่ยค่ะ นางงามเข้ารอบก็จะเป็นกิ่งนี้ กิ่งนี้นะคะ ก็จะตกรอบไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน กิ่งไม่สมบูรณ์นะคะ ค่อนข้างจะเป็นลักษณะเหมือนแส้ม้านะคะ แล้วก็มีกิ่งด้านบนตรงนี้นะคะ ห่างกันแค่ไม่ถึงฝ่ามือนะคะ เราก็เลือกที่จะเอา สังเกตนะคะ นี่กิ่งที่แข็งแรงกว่า สังเกตนะคะ กิ่งนี้นะคะ นางงามตกรอบค่ะ ออกเลยนะคะ นะคะ พวกกิ่งแขนงเนี่ย เวลามันได้ปุ๋ยได้แล้วนะคะ มันก็จะ งอกออกมานะคะ แทงยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ หนีบออกเลยค่ะ คีบออกเลยนะคะ เก็บไว้ก็แย่งอาหารเพื่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ นางงามเข้ารอบ ก็จะเป็นกิ่งนี้ อ่า ส่วนกิ่งนี้นะคะ กลับคืนสู่แผ่นดินไปนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีดู เลือกเอากิ่งที่แข็งแรงกว่านะคะ สมบูรณ์กว่าเนาะ แล้วก็ต้องดูระยะด้วยค่ะ ระหว่างกิ่งล่าง กับกิ่งบนนะคะ อ่า ให้มันพอดีกันนะคะ เห็นไหมคะ อย่างที่กิ่งแขนงออกมาแบบนี้นะคะ ก็ ออกเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ออกเลย นะคะ กลางลำต้นมันจะได้ไม่ทึบเกินไปนะคะ เนี่ย นี่ไปค่ะ หลังจากตัดแต่งแล้วนะคะ ต้นก็จะโปร่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ แสงก็จะเข้าถึงลำต้นเต็มที่เลยนะคะ ระยะของกิ่ง แต่ละต้นนะคะ ทรงต้นมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเราจะตัดแต่งกิ่งก็จะ หมุนนะคะ ดูวนๆดูนะคะ ให้มันเหมือนกับกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยให้มันเหมือนกับ เรานึกถึง ซี่จักรยานนะคะ ซี่ล้อรถเนาะที่มันจะแบบ จะ ให้กิ่งเนี่ยมันสลับนะคะ ไม่ซ้อนกันนะคะ ไม่ไม่ไม่ชิดกันเกินไปนะ อย่างกิ่งนี้เห็นไหมคะว่ามันแห้งนะคะ คือก่อนหน้านี้ใบมันก็จะทึบเกินไปแหละทีนี้พอไม่โดนแสงแดดนานนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะแห้งแล้วก็ฝ่อตัวไปนะคะ ก็ต้องเอาออกนะคะ ระยะของกิ่งระยะกิ่งแขนงนะคะ นี่ หนีบออกเลยค่ะ เลือกเก็บกิ่งนี้ไว้นะคะ สมบูรณ์กว่านะคะ มีระยะของอช่องแสงนะคะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะคะ แขนงแบบนี้ เอาออกเลย ตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะคะ ก็เป็นการช่วยให้ต้นนะคะโตเร็วนะคะ สมบูรณ์แข็งแรง เพราะว่ามันไม่แย่งอาหารกัน แล้วก็เป็นการช่วยเขานะคะ จัดระเบียบต้นนะคะ เลือกที่ เลือกกิ่งที่มีความแข็งแรงนะคะ เอาไว้แขวนลูกในอนาคตนะคะ กิ่งไหนที่ เล็กรีบนะคะ แล้วก็ดูท่าแล้ว ถึงเก็บไว้ก็เปลืองเปลืองปุ๋ยนะคะ ก็จัดการออกเลยนะคะ ค่อยๆแต่งไปค่ะ ต้นเล็กก็ คีบออกนิดเดียวนะคะ ดูตามความสมบูรณ์ของต้นเป็นหลักนะคะ เพราะว่า แต่ละต้นเนี่ยมันถึงแม้จะปลูกไล่เลี่ยกันนะคะ แต่ว่าความสมบูรณ์แข็งแรงแต่ละต้นมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ เราก็จะเลือกดูนะคะ ดูตามสภาพนะคะ ของต้นเขาเป็นเป็นหลักนะคะ นี่นี่ไปค่ะ เว้นระยะนะคะ ช่องแสง นะคะ เห็นนะคะ นี่ นี่ นี่